สวัสดีค่ะวันนี้นะครับเราจะไปกระบี่กันทุกคน
เฮ้ยอย่างที่บอกนะครับทุกคนว่า vlog นี้นะครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วเครื่องขึ้นเรียบร้อยครับสวยงามมากนะ ก็เดี๋ยวนัทจะลองไว้เสียงลงไปดูนะครับ เพราะว่าอยากจะมาเล่าแล้วก็บรรยายไปด้วยอะไรเงี้ยทริปนี้เนี่ยมีวีรกรรมเยอะมากนะครับ เกิดขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่เรียบร้อยแล้วครับ
Arrive at Krabi Airport นะครับ
กินข้าวเที่ยงกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่ ถึงกระบี่เรียบร้อยนะครับ ร้านที่เราจะไปนะครับก็คือร้านนี้เลยครับผมนี่ชื่อร้านว่าขนมจีนโกจ้อยนะครับ ก็ขายขนมจีนกับไก่ทอดนะทุกคนจะบอกว่าร้านนี้ไก่ทอดโคตรอร่อยนะครับส่วนขนมจีนเนี่ยก็จะมีพวกน้ำยาปูนะครับน้ำยากะทิน้ำยาป่าแกงเขียวหวานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปท่าเรือกันต่อเลยครับทุกคน
ท่าเรือทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือของ เอ่อของ Pimalai แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะครับไปที่ Pimalai resort and spa นะครับ สมาชิกของเราวันนี้นะครับ ก็นี่เลยน้องเจมส์นะครับ พี่มิม พี่เก๋ พี่กระปอ อ่า แล้วก็พี่นิวเยียร์แล้วก็พี่โบ๊ทนะครับ ทุกคน <laughs> ลมแรงมากนะ ก็ใช้เวลาเดินทางนะครับ ด้วยเรือเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ ชมวิวไปพลางๆทุกคนวิวรอบข้างก็คือสวยมากๆเลยนะครับ
เย้ถึงแล้วนะคะพิมมาลัย อุ้ย ไปก่อนเลย อ่า นี่นะครับ ครับ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ Ready อันนี้อะไรครับ จ้าเดิมอยู่พิมาลัยแล้วนะทุกคนห้องเวอร์มาก Oh my god เวอร์มากเวอร์มากนี่มีรับแสง
เวอร์วังอลังการอลังมีมากค่ะ
เอออันนี้คือห้องน้ำ
ใช้ห้องน้ำนอนได้สิบคนแล้ว
นอนได้สิบคน อันนี้ไม่เกินจริงนะครับอันนี้คือเอ่อ walk-in closet นะครับ แล้วก็จะเป็น master bedroom นะครับ แล้วก็เอ่อ toilet นะครับ toilet ไม่ใช่ here toilet and shower room ว้าวห้องใหญ่มากทุกคน ก็หลังจากที่เรากินกาแฟมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ ไม่ได้จริงๆนะฮะก็ นี่เลยนะครับ มีห้องครัวตรงนี้ ถ้าทำนะครับ ขอกาแฟกันเลยหนึ่งแบบ Non-dairy creamer กาแฟ ทุกคนครับมันสวยมาก อันนี้คือรีสอร์ทของเรานะครับ ซาดำ so beautiful นะคะ เย้ เอาละครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ sunset dinner นะครับ
หลังจากที่เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ห้องอาหารรักทะเลนะครับ จะอยู่ติดหาดของพิมาลัยเลยนะครับ อาหารที่เขาจะเสิร์ฟวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารไทยนะครับ อย่างเช่น ข้าวอบสับปะรดนะครับ ปลากระพงทอดราดน้ำปลา พวกแกงต้มยำอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ ทุกคนดูวิวนะฮะ มันจะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ติดหาดแล้วเราก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์ ดูโต๊ะอาหารของเราครับ นี่ถือว่าแบบพลังมากนะครับ อลังมากทุกคน ส่วนรสชาติอาหารนะครับ ถือว่าทำได้เข้มข้นทุกจานเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าผัดไทยอร่อยมาก ถึงเครื่องแบบสุดๆนะครับ ใครที่มาพิมาลัยเนี่ยต้องลองนะครับ
ลอง อ่ากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ เราจะทำอะไรบ้าง Morning นะคะวันนี้ วันที่สองนะครับ ที่จะอยู่ที่พิมาลัย ก็ อ่าวันนี้ฝนตก เนาะ เราไปกิน breakfast กันนะครับ ตอนเช้าอีกแล้ว เจ็ดโมงครึ่ง เริ่มเลยเริ่มเลย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเช้าวันที่สองที่พิมาลัยนะครับ เรามากินอาหารเช้ากัน ก็ตกใจเลยครับ เพราะ line up อาหารเช้าของเขาคือเยอะมากนะครับ มีพวกเบเกอรี่ขนมปังนะครับ พวก whole grain ต่างๆนะครับ เมนูไข่ที่ต้องออเดอร์เอานะครับ แล้วก็พวกตักเองเนี้ยก็จะเป็นพวกเนี่ยครับ เยอะมากนะทุกคนอาหารไทยเอยอะไรเอยคืออยากกินอะไรก็คือสามารถตักได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิวของสระน้ำกับทะเลเนาะ
อันนี้คือเราดม
ใช่ค่ะดมได้เลยค่ะ
ดู
เอาเปิดออกมาปุ๊บแตะท
Organic coconut oil
ี่ มืออะค่ะเอานะคะเอาตัวจุกมานะคะใช่แตะหลังมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดม
Charity Expectation ของเขาไม่ได้บอกมันคือกลิ่นอะไรนี่ก็ Coconut oil ก็คือ น้ำมันมะพร้าวนี่ว่าจะเอาอันแรก meditation อันนี้น้ำอะไรครับ
น้ำตะไคร้ค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ห้องนวดเป็นห้องแยกนะคะ แต่ว่าเป็น building เดียวกันนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ
ครับ โอเค ได้เลยครับ
อ่าก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ไปสปากัน ครับเดี๋ยวไปล่องเรือกันนะครับ โอ้โห ดาดาว ถึงแล้วเกาะที่หนึ่งนะครับ สวยมาก Jellyfish สวยมากเลย
ถ่ายวิดีโอ
ได้ไหมตอนนี้
วิดีโอไป เออวันนี้วิดีโออยู่นะ
เอาเหรอ กับหัวเรือนะ
อืมกับผลเลยเลย เริ่มละ
พยัง ก็ตอนนี้นะครับมา ทำอะไรนะพายเรือ
พายเรือคายัก
พายเรือคายัก paddle นะครับ เฮ้ย พายไปเรื่อยๆ นี่เห็นเคฟด้วยแพนกล้องให้เห็นหน่อย
สวยจัง ดีเวอร์ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือการพายเรือคายักนะครับ ตอนแรกอะคิดว่าจะพายยากเว้ย แต่พอแบบพอลองพายปุ๊บสนุกนะครับ ไม่อยากขึ้นเลยเออนะครับ มันก็จะมีพวกแบบเคฟมีอะไรให้ดูนะครับ พอตอนกลับก็ทานอาหารว่างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมก็เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันนะครับเนาะเห็น sunset นะครับ ตอนล่องเรือกลับที่โรงแรมด้วยนะครับ ตื่นมากินข้าวต่อนะครับ สวยมาก ทาดาม Good afternoon ครับทุกคนวันนี้นะครับ อยู่ที่พิมาลัย resort and spa เหมือนเดิม วันไม่ใช่วันสุดท้าย แต่ว่าวันนี้เราจะไปล่องเรืออีกแล้วนะครับแผนวันนี้นะครับก็จะไปเกาะห้านะครับ ตื่นเต้นทุกๆวันเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากนี่เลย แล้วก็จะบอกว่าที่พักสวยมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีอะไรสนุกๆเกิดขึ้นอีกไหม ติดตามด้วย นี่จะเป็น pool นะครับ แล้วก็เห็นปึ้งก็เป็น sea นะครับ ก็คือ pool แล้วก็ sea แล้วก็ horizon ครับ สวยมาก อันนี้เป็นที่พักหลังอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีตรงนู้นด้วย นู่นอยู่บนเกาะนะครับอ่าเอาจริงๆเราไม่เคยมากระบี่เลยนะครับ This is the first time. So if you guys are watching my vlog and really wants to come to Thailand, this province is a better choice to rest and join the sea.
นี่เนาะวิวน่ารักสดใสใช่ แล้วก็มีตาเรอยู่ตรงนี้อุ๊ย ดอกเข็ม ถึงเกาะเฮแล้วนะครับทุกคน โอ้ โอเคอาการตอนนี้นะครับวันนี้ มันคลื่นค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็เลยเมาเรือ แต่ว่าจะพยายามเก็บภาพให้ทุกคนนะครับ ตาดามก็ไปเกาะเฮเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็เกมนะครับ เพราะว่าเมาเรือ นี่เดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันต่อ สวยมาก ดินเนอร์นะครับที่ Seven Seas ครับ ริมทะเล ก็ตอนนี้ประมาณทุ่ม นะครับ ทุกอย่างคือมืดสนิทแต่ว่าสวยมากๆเลยนะของจริง ดินเนอร์ของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกอาหารตะวันตกนะครับ หรือว่าโซนอาหารยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ห้องอาหาร Seven Seas นะครับ ก็จะมีเมนูพวกพิซซ่า เอ่อทรัฟเฟิล sea bass อะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราออเดอร์นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างเมนูนี้นะครับ ยกให้เป็นจานที่ชอบที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับ มันคือสเต็กเนื้อออสเตรเลียนะครับ ทานคู่กับ red wine sauce ครับ แล้วก็มีเกลือฮิมาลายันนะครับ แล้วก็เป็นกระเทียมย่างนะครับบรอกโคลีกับข้าวโพดอ่อนย่างนะครับ และตัวที่อร่อยมากๆอีกอันนึงนะครับ ก็คือปอเปี๊ยะไส้มันบดกลิ่นทรัฟเฟิลครับ จานนี้คือขึ้นสวรรค์ได้เลยครับทุกคน วิถีอินฟลูเอนเซอร์อ่า
อาหารเช้าอยู่นะคะ
อุ้ยสวยมาก เอ้าเหมือนอยู่ดอยอินทนนท์ละ สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายเราจะไปกินข้าวเช้ากัน ทางสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารของ พิมาลัย Good morning. Good morning. <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> คือต้องกลับแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่กลับแบบสุดนะครับ เดี๋ยวเราก็กินข้าวเช้าอาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วก็เก็บของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวคาเฟ่ในจังหวัดกระบี่กันต่อเลยนะครับ
ทาดามงม finish ครับ Here's for our lunch ที่รักทะเลนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านของฝาก เย่มาคาเฟ่ขัดใจ โอ้ย น่ารักมากเลยครับ เย้ทุกคน เหมือน Jurassic World มากนี่ Isla Nublar นะคะ Welcome to Isla Nublar และเราก็อยู่ที่กรงแรปเตอร์ครับ เย้ทุกคนกลับแล้วนะครับก็ทริปที่กระบี่พิมาลัยเรียบร้อยก็ ยังไง หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็ เจอกัน vlog หน้า See you in my next vlog ครับ bye.